สวัสดีคนวันศุกร์วันศุกร์วันสมใจดวงรายสัปดาห์ 25 ถึง 31 ตุลาคม 2566 ดวงดีส่งท้ายปลายเดือนนะคะ มีเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ ความสุขความสำเร็จ การลงหลักปักฐาน ฟังคลิปนี้ให้จบนะ บางคนมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง สัญลักษณ์ของ The Temperance การย้ายงาน การย้ายบ้าน การย้ายที่อยู่อาศัย การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะไม่ต้องย้ายบ่อยอีกต่อไป อยู่ลงหลักปักฐานมั่นคงรวยประสบความสำเร็จ บางคนมีโอกาสใหม่ๆ งานใหม่ๆ อาชีพใหม่ๆ บางคนลงทุนได้ผลกำไรเตรียมตัวรวย การที่เราไปลงทุนลงแรงกับอะไรไว้ธุรกิจใหม่กำลังจะรุ่งโรจน์ขายดิบขายดี ลงหลักปักฐานมั่นคงอยู่ตรงนี้ขายดิบขายดีไปเลย บางคนมีโอกาสใหม่ๆ อยากไปเมืองนอกเมืองนา อาจารย์บอกเลยนะ อย่าสร้างเงื่อนไข ชีวิตแบบนี้ขอหากินสุจริต ขอประกอบอาชีพสุจริต ปฏิบัติตามกฎกติกาสังคม ปฏิบัติตามกฎหมายไม่ผิดกฎหมาย แค่นั้นจบ นอกนั้นอาชีพสุจริตทุกอาชีพ คนวันศุกร์ทำได้หมด หากินได้หมด รวยแล้วก็ประสบความสำเร็จ บางคน มีความเครียด จริงจังกับชีวิตมากช่วงเนี้ย จริงจังมากแต่มีโอกาสรวยนะ แล้วก็ช่วงนี้ระวังอารมณ์ อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนไม่นิ่งเพราะเครียดไง อยากรวยอยากประสบความสำเร็จอะไรแบบเนี้ย แต่ยังถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี โชคลาภมี แต่ช่วงนี้อาจจะต้องซื้อลอตเตอรี่ ต้องซื้อลอตเตอรี่ ใต้ดินไม่ค่อยโอเคช่วงเนี้ย เลขเด่นเลขมงคลคือเลข 4 แล้วก็เลข 9 ช่วงนี้อาจารย์จะบอกว่าใครอยากเป็นหนี้ จะทำธุรกิจธุรกรรม อยากได้บ้านเพิ่มอีกสักหลัง อยากได้รถเพิ่มอีกสักคัน มีโอกาสเป็นหนี้แต่มีสินทรัพย์มั่นคงเป็นชิ้นเป็นอัน เพราะฉะนั้นมันเป็นอีกหนึ่งขั้นของชีวิตที่จะรวยและเติบโต มีหนี้แต่เป็นหนี้ที่มีมูลค่า ก็ถือว่าสนับสนุนเป็นหนี้ได้ทำได้ บ้านเลขที่ให้โชคให้ลาภนะ สำหรับคนที่หวยหวิดมาตลอด ซื้อหวยลืมกลับ ซื้อหวยแล้วเฉียดไปเฉียดมา อาจารย์แนะนำให้บูชา 3 พระอรหันต์บันดาลโชคลาภ พระศิวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย พกติดตัวพกใส่กระเป๋าตังไว้ยังไงก็ดี เริ่มต้นที่ 239 บาท ส่งฟรีไปรษณีย์ EMS ทั่วประเทศไทยของอาจารย์ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ลองดูนะ ปาฏิหาริย์จะบังเกิดกับชีวิตคุณค่ะ ส่วนเรื่องของความรัก ความรักไม่ห่วง คนที่คบกันมาเป็นระยะเวลานาน ความรักมั่นคงแล้ว ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะผีบ้าผีบอ เครียดเครียด อารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดนิดนึง แต่อาจารย์ก็ยังมองว่าแฟนของคุณ คนรักของคุณก็ยังยอมรับในตัวคุณได้ ยังเป็นไพ่ที่ค่อนข้างมั่นคง บางคนวางแผนจะแต่งงาน มีโอกาสได้แต่งงาน มีลูกมีบุตรสมใจ สำหรับคนโสด คนโสดย้อนกลับมาดูตัวเอง บ้าๆบอๆ เดี๋ยวอยากมี เดี๋ยวไม่อยากมี เอายังไง แล้วบางคนเรื่องเยอะเลือกมาก เลือกมาก แบบโอ้โห ถ้าจะหาสวรรค์วิมาน จะหาเทวดานางฟ้ารอตายแล้วเกิดใหม่ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ถ้าเลือกเยอะก็อยู่เป็นโสด ไม่ต้องไปยุ่งกับใคร มันเป็นประสาทนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพอาจารย์เตือนเรื่องของช่องท้อง น้ำย่อยกรดไหลย้อน บางคนช่วงนี้น้ำหนักตัวขึ้นไขข้อ หัวเข่าไม่ค่อยจะดีช่วงนี้ แล้วก็ใครที่ตัวซีดตัวเหลืองช่วงนี้ดูดีๆ ดื่มน้ำเยอะๆ ตับกับไตทำงานผิดปกติไหม ตับกับไตทำงานหนักหรือไม่ ลองดูกันแล้วกัน แล้วเรื่องสุดท้ายที่อาจารย์จะเตือนไพ่ใบนี้เป็นไพ่ตราช่าง ปฏิบัติตามกฎหมาย ปฏิบัติตามกฎระเบียบ เอกสารสัญญาธุรกิจธุรกรรมทำดีๆ เพราะบางทีไพ่แบบนี้หมายถึงการทำผิดเสียค่าปรับอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือหมายถึงการฟ้องร้องเรื่องของคดีความ ธุรกิจธุรกรรมทำดูเอกสารสัญญาให้ดี อย่าลืมช่วงนี้ 3 พระอรหันต์ พระศิวลี พระอุปคุต พระสังกัจจายช่วยได้ เติมน้ำมันตะเกียงสักหน่อย ทำบุญถวายน้ำดื่มสักหน่อย แล้วดวงจะรุ่งมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ